Audi หนึ่งในแบรนด์รถหรูจากเยอรมันในเครือ Volkswagen ปรับแผนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ตั้งเป้ายอดขายระยะยาว 2 ล้านคันต่อปี พุ่งสู่สถิติสูงสุดของแบรนด์ พร้อมเปิดตัว Audi E5 Sportback กับโลโก้ใหม่ครั้งแรกในตลาดจีน ตัวท็อปในราคาแค่ล้านกลาง กับแรงม้าถึง 776 แรงม้า และแง้มรถยนต์คอนเซปต์ใหม่กับโลโก้ 4 ห่วง พร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ นี่คิดว่าถ้าผู้บริหารไม่เสียสติ ก็คงคิดอยากจะล้มรถยนต์ไฟฟ้า EV แบรนด์จีนให้ตายยกแผงแน่ๆ ก็ถือว่าเป็นการปรับเกมครั้งใหญ่ของค่าย Audi หนึ่งในแบรนด์รถยนต์แบรนด์หลักจากค่าย Volkswagen โดยล่าสุดนะครับมีการปรับแผนครั้งใหญ่ และตั้งเป้ายอดขายถึง 2 ล้านคันต่อปี ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เป็นไปตามเป้า จากความล่าช้าของการพัฒนาเทคโนโลยี รวมถึงความกดดันของภาษีนำเข้าจากสหรัฐ ซึ่งทาง Audi นะครับมีแผนที่จะใช้สหรัฐ ซึ่งเป็นตลาดยานยนต์ที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลก ให้เป็นฐานการเติบโตใหม่ โดยคาดการณ์ว่ายอดขายในตลาดนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว รวมถึงทาง Audi นะครับก็มีการพิจารณาสร้างโรงงานใหม่ในสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานใหม่สำหรับ Audi เอง หรือใช้ Volkswagen ที่มีฐานการผลิตอยู่แล้วในสหรัฐ เช่นเดียวกับ Mercedes-Benz และ BMW สองคู่แข่งทางตรงของ Audi ส่วนในประเทศจีนนะครับที่ Audi อยู่ภายใต้ SAIC และ Volkswagen ก็ได้ทำการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ภายใต้โลโก้แบรนด์ใหม่อย่างแบรนด์ Audi ที่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ไม่ใช่แบรนด์สี่ห่วงเหมือนเช่นเคย และราคาของ Audi E5 Sportback รุ่นนี้นะครับก็ถูกเป็นพิเศษเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์แบรนด์ Audi และเป็นรถยนต์ไฟฟ้า โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1,160,000 บาท บวกลบนะครับไปจนถึง 1,580,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปซึ่งถ้าเทียบกับแบรนด์ Audi อื่นๆแล้วนะครับรุ่นนี้ถือว่าให้สเปคมาเกินราคา เพราะแบรนด์ Audi นะครับก็มีการผสมผสานวิศวกรรมเยอรมันที่ขึ้นชื่อด้านความแม่นยำและคุณภาพงานประกอบ กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยต่างๆ จาก SAIC ที่จีนยัดเข้ามาให้ จนกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมที่หรูแรงและฉลาด ราคาก็เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งขุมพลังสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ มากับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลังพละกำลังสูงสุดถึง 295 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 76 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งที่ 618 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC รุ่น Pioneer Plus นะครับ มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 402 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งถึง 773 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ อย่างรุ่น Pioneer Quattro ราคาเท่ากับรุ่น Pioneer Plus เลยนะครับ ที่ 1,330,000 บาทบวกลบ หรือ 269,900 หยวน โดยเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมมอเตอร์คู่พละกำลังรวม 518 แรงม้า แต่มีการติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดความจุ 83 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 623 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และรุ่นท็อปนะครับ อย่างรุ่น Flagship Quattro ราคาอยู่ที่ 319,900 หยวน ซึ่งจะมากับมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ พละกำลังรวมถึง 776 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 647 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ เคลมอัตราเร่งนะครับจาก 0 ถึง 100 ที่ 3.4 วินาทีเท่านั้น ซึ่งก็อาจจะเป็นมิติใหม่ของทาง Audi นะครับ ที่มีรถยนต์ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ในเวลา 3.4 วินาที กับราคาล้านกลางๆ ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบขับขี่อัจฉริยะนะครับ ทาง Audi มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR 1 ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 3 ตัว กล้อง 11 ตัว และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกอีก 12 จุด รองรับระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ และฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ที่ชาญฉลาด ส่วนการตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมากับหน้าจอขนาดใหญ่ที่คอนโซลหน้า โดยมีขนาดถึง 59 นิ้ว โดยจะมีการรวมทั้งหน้าจอของกระจกมองข้าง หน้าจอควบคุม ไปจนถึงจอกลาง โดยมีการออกแบบสไตล์มินิมอล ซึ่งใต้หน้าจอแดชบอร์ดนี้นะครับ ก็จะมีไฟ ambient ประดับรอบห้องโดยสาร และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือตำแหน่งถัดจากจอแดชบอร์ด มีการติดตั้งผู้ช่วยอัจฉริยะ ซึ่งตัว Audi Assistant นี้นะครับทำให้ผู้ใช้งานมีประสบการณ์การตอบโต้เสมือนจริง โดยมีการอัปเดตแบบ OTA เพื่อให้มีการปรับการใช้งานได้smooth ยิ่งขึ้น ส่วนวัสดุหุ้มภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนังและ Alcantara ถัดลงมาที่คอนโซลกลางครับ ก็จะมี Wireless Charger พร้อมช่องเก็บของ รวมถึงอีกหนึ่งปุ่มที่อยู่ถัดจาก Wireless Charger นะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแบบ Touch Screen ที่สามารถปรับแต่งได้ ส่วนหลังคากระจกพาโนรามิกนะครับ จะเป็นกระจกสกายไลท์ที่สามารถปรับหรี่แสงมาตรฐานเดียวกับรูปแบบของอากาศยาน ป้องกันแสงแดดถึง 99.5%ป้องกันรังสี UV 99.99%พร้อมป้องกัน UVA PA บวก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  ในส่วนของดีไซน์ภายนอก มีการออกแบบตัวถังที่ได้รับการปรับปรุงองค์ประกอบของการไหลเวียนของอากาศ ซึ่งจะมีการซ่อนเซ็นเซอร์ทั้งหมดที่ติดตั้งในตัวรถ การออกแบบรูปแบบของไฟ LED ที่หน้ารถและท้ายรถเป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งจะเชื่อมโยงระหว่างรถและผู้ใช้งาน การออกแบบด้านข้างตัวถังนะครับ ก็จะทำให้ดูปราดเปรียวขึ้น ซึ่งเป็นการพัฒนามาจาก Quattro ส่วนด้านซุ้มล้อนะครับ ก็มีการออกแบบให้ยื่นออกมาเล็กน้อย เพื่อความเซ็กซี่แบบ Audi RS6 ซึ่งตำแหน่งของล้อหน้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Overhang ด้านหน้าค่อนข้างสั้น ส่วนแนวหลังคานะครับ ก็ยังมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ซึ่งรถยนต์คอนเซปต์รุ่นนี้นะครับ ยังมีหงอนหรือว่าเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ส่วนของหลังคารถ ส่วนด้านท้ายของ Audi Concept รุ่นนี้นะครับ ก็พัฒนามาจาก Audi TT แต่มีการปรับในเรื่องของชุดไฟนะครับให้เข้ากับชุดไฟหน้าของรถทำให้การออกแบบตั้งแต่ส่วนของหน้ารถและท้ายรถนะครับเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมิติตัวถังจะมีขนาดความยาว 4,881 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,749 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,950 มิลลิเมตร และอีกหนึ่งของผลงานสำหรับฝั่ง Audi 4 ห่วง ก็ได้มีการออกแบบ Audi Concept C โดยมีวิธีการปรับเปลี่ยนการออกแบบดีไซน์ใหม่ ซึ่งมีการโชว์ตัวแล้วนะครับในมิลาน โดยการมาของ Audi Concept C ครั้งนี้นะครับ แสดงถึงการเริ่มต้นใหม่ของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product รถยนต์ต่างๆ กระบวนการทำงาน โครงสร้าง ที่จะทำให้รถยนต์ Audi สร้างพื้นที่สำหรับนวัตกรรม และความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ซึ่งจะเน้นในเรื่องของความเรียบง่าย และความชัดเจนเป็นคีย์หลักทั้งภายนอกและภายใน โครงสร้างตัวถังได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง Auto Union Type C ซึ่งเป็นรถแข่งทรงกระบอกลักษณะนี้นะครับ โดยเป็นการออกแบบตัวรถในแนวตั้ง ช่วยเน้นย้ำถึงการมอง รวมถึงนวัตกรรมที่ล้ำสมัย เน้นความชัดเจนด้านการออกแบบ พร้อมตำนานระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Quattro ของ Audi ที่ปฏิวัติวงการยานยนต์และกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยรูปทรงลักษณะตัวถังนะครับ ก็จะเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน ซึ่งในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับ ชุดไฟ LED ที่สามารถปรับรูปแบบได้ โดยทาง Audi นะครับยังคงเอกลักษณ์ให้เหมือนไฟสี่แถบตามลักษณะของ Audi ตัวถังแบบ Monolithic Style จากวัสดุคุณภาพสูง กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมแบบปิดพร้อมโลโก้ Audi ซึ่งในส่วนของช่องรับอากาศนะครับ จะมีการเจาะที่ด้านข้างของกันชนหน้า ให้มีความสัมพันธ์กับชุดไฟหน้าและลิ้นกันชนหน้า เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็ดูมีความเรียบหรูเฉียบคม และซ่อนมือจับประตู ส่วนด้านท้ายนะครับมีการติดตั้ง diffuser ขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าสังเกตนะครับเหมือนจะไม่มีท่อไอเสีย และคาดว่าอาจจะเป็นขุมพลังไฟฟ้าในส่วนของการเปิดประทุนนะครับก็จะเป็นการเปิดประทุนไฟฟ้า ซึ่งส่วนของหลังคาจะถูกพับเก็บไปยังท้ายรถ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นห้องโดยสาร 2 ที่นั่ง ที่มีการออกแบบเน้นความมินิมอลแต่ยังคงคอนเซปต์ monolithic และมีการประยุกต์ใช้ดีไซน์รูปแบบของ Art Deco หรือรูปทรงเรขาคณิตที่ชัดเจน วัสดุแข็งนะครับก็จะมีการใช้อลูมิเนียม แต่วัสดุบุนุ่มใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่อให้สัมพันธ์กับสีตัวถังไทเทเนียม ติดตั้งจอกลางพับได้ขนาด 10.4 นิ้ว ซึ่ง Audi Concept C นะครับอย่างที่บอกก็ยังเป็นรถยนต์คอนเซปต์อยู่ โดยจะมีการพัฒนาเป็นรถยนต์ prototype ในอนาคต ส่วนในประเทศไทย ก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ wagon อย่าง Audi S6 Avant e-tron Quattro คู่แข่งของ BMW i5 Touring และ Porsche Taycan 4 Cross Turismo และนี่ก็เป็นการอัปเดตรูปแบบต่างๆ รวมถึงแผนการตลาดของทาง Audi ที่เราได้นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change กับเรา neotech Thailand.